สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม About Tech Learning Center นะครับ เจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์หัวค่ำแบบนี้นะครับ อัปเดตเรื่องราวนะฮะ พูดคุยกันสบายๆ เกี่ยวกับเรื่องของ Cryptocurrency ครับ แล้วก็เทคโนโลยีในวงการดิจิทัลนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะ ใครที่เห็นและดูอยู่ใน YouTube สามารถกดขอเข้าร่วมกลุ่ม About Tech ได้นะฮะ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ทำไมต้องเข้ากลุ่มนี้ เพราะในกลุ่มนี้เนี่ยเราจะมีพูดคุยอัปเดตข่าวสารกันอยู่ตลอดครับ คุณจะได้ไม่พลาดนะครับ ทุกๆข่าวสารแล้วก็ที่สำคัญ เรายังมีการสอนการใช้ robot เทรดครับ นั่นคือ Royal Q นั่นเองนะในการทำ Day Trade นะ Day Trade แบบปลอดภัย เพราะว่าเป็นการเทรดแบบ spot นะครับ ไม่มีพอร์ตแตกแต่มีติดดอยแน่นอนนะฮะ เพราะว่าทุกคนมีโอกาสติดดอยได้เสมอฮะ ไม่ว่าคุณจะทำ Money Management ทำ Risk Management ดีแค่ไหนก็ตาม ยังไงก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ในตลาดที่มันผันผวนโคตรจะสูงเลยแบบ Cryptocurrency นะครับ ไงก็เข้าไปดูกันในกลุ่มนะ ดูตรงที่โพสที่เขาปักหมุดเอาไว้ก็แล้วกันนะฮะ ตรงฟีเจอร์ คุณจะเห็นทุกอย่างทำเองตามลำดับนั้นเลยนะครับ ให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นแหละนะครับผมเอาเป็นว่า เราให้ข้อมูลกันแล้วกันนะ ไม่ได้บอกว่าต้องมาลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะ ตัดสินใจเอาเองทุกความเสี่ยงเป็นของคุณดูแลความเสี่ยงของตัวเองนะครับ มาวันนี้เรามาพูดกันหน่อยดีกว่า อย่าปล่อยอารมณ์ครอบงำครับผม ในช่วงตลาดที่ขึ้นขึ้นลงแบบนี้เนี่ย จริงๆวันนี้ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่บิตคอยน์ 38,000 โดยประมาณนะฮะ 38,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ถามว่ามันร่วงหนักไหม ในมุมมองผมนะ ถ้าผมไม่ใช่เป็นคนติดในเรื่องของการทำ day trade ผมว่ามันไม่ได้ร่วงหนักอะไรนะครับ และถ้ามองจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของคริปโตอย่าง Bitcoin ซึ่งในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นี่มันยังอยู่ในช่วงขาขึ้นด้วยซ้ำนะ มันยังเป็นจุดที่ราคาก็ดีอะนะครับ มันก็ไม่ได้แบบโอ้โหร่วงจนแบบลงไปถึงหลักพันซะที่ไหนล่ะนะครับ ก็ผมมองว่ามันเป็นวัฏจักรเป็นธรรมชาติของ Bitcoin เลยนะ มีขึ้นมีลงฮะ วันหนึ่งมันกว่ามันจะนิ่งได้ มันต้องทำให้คนจำนวนมากในโลกนี้หันมาสนใจมันจริงๆ แล้วเชื่อมั่นในมันอย่างแท้จริงนะครับ ราคาของเหรียญจะนิ่งได้แล้วไปได้ไกลกว่านี้ได้ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นและการถือครอง นะครับ การเทรด กันตลอดเนี่ย เป็นเพียงกำไรส่วนหนึ่งเท่านั้น แล้วโอเคมันอาจจะทำให้ราคามีขึ้นมีลงได้อะแต่เอาจริงถ้าอยากให้ราคามันนิ่งแล้ว บิตคอยน์กลายเป็นสินทรัพย์ที่ มั่นคงจริงๆเนี่ย ความสำคัญคือมันอยู่ที่กลุ่มคนที่ถือครองครับ ว่าจะถือครองได้มากแค่ไหนแล้วนานแค่ไหนนั่นเอง นะครับ แต่วันนี้สงครามมันก็บอกให้รู้แล้วครับว่า สัญญาณของ Bitcoin เนี่ย ความปลอดภัยของมันความน่าเชื่อถือของมันเนี่ยมันเจ๋งกว่าทองคำแล้วก็เงิน fiat ซะแค่ไหน อันนี้เราเห็นกันอยู่แล้ว โดยที่เราแทบไม่ต้องมานั่งเถียงกันเลย เพราะเราเห็นคำตอบจากยูเครนแล้วก็รัสเซียแล้วนะครับ วันนี้ราคา 38,000 ผมมองว่าก็ไม่น่าเกลียด มันอาจจะกลับขึ้นไป ที่ 50,000 เหมือนที่ผมเคยพูดเอาไว้คราวที่แล้ว หรือมากกว่านั้นก็เป็นไปได้ครับ เพราะอะไร เพราะว่า กูรูเก่งๆ ที่เก่งมากๆนะผมนี่เป็นหางอึ่งเลยนะครับ ต่างก็พูดไว้ครับ และเชื่อมั่นว่ามันจะกลับขึ้นไปได้แน่นอน นะครับ แล้วไปได้ไกลด้วย คราวนี้ตลาดมันเล่นกับอารมณ์คนฮะ ส่วนใหญ่คนที่บาดเจ็บและล้มตายไปเนี่ยก็จะเป็นเม่าฮะ เม่าที่ใจร้อน เม่าที่คิดว่าเข้ามาแล้วมันจะต้องรวยเร็วๆ ราคามันจะพุ่งอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ หรือบางคนเอาเงินร้อนที่มีมาทุ่มลงไปทั้งหมด นี่แหละมันคือการที่คุณปล่อยให้อารมณ์เนี่ยครอบงำนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มองระยะยาวจริงๆ คุณมีอะไรทำ คุณมีงานอย่างอื่นทำ คุณมี สิ่งอื่นนะที่มันสร้างมูลค่าและให้ชีวิตคุณมันอยู่ได้มากกว่านี้นะครับ คุณจะสามารถอยู่ได้เหนืออารมณ์ อยู่ในวงการนี้ได้แบบเหนืออารมณ์ เหนืออารมณ์ที่มันจะมาครอบงำคุณ คุณจะอยู่เหนือตรงนั้น และถ้าเกิดว่าคุณถือรอได้นานจริงๆ วันหนึ่งครับความสำเร็จมันจะมาหาคุณเองอะจริงๆนะ คนที่ถือได้นาน รอได้นานจริงๆ รอได้จนถึงเวลาที่มันสมควร คุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่มันหอมหวาน มีโอกาสเป็นไปได้สูงอย่างแน่นอน ผมเชื่อว่ามากกว่า 80-90% ครับ นะครับ แน่นอนครับ มันย่อมมีความเสี่ยง เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เหมือนกับที่เมื่อ 10 ปีที่แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมี Cryptocurrency เกิดขึ้นใช่ไหม แล้ววันนี้มันก็มี นะครับ 10-20 ปีที่แล้วมันไม่เคยเกิดขึ้นในเรื่องของ สมาร์ทโฟน วันนี้มันก็มีไง ถูกปะ ผมจำได้ว่าเมื่อประมาณ 12 ปีที่แล้ว เรายังใช้โทรศัพท์ที่เป็นแบบ กดปุ่มกดเลยอะ แล้วใหม่กว่านั้นก็เป็น Symbian อะ หลังจากนั้น ถึงจะเริ่มมี Android แล้วก็มี iPhone ออกมา จนถึงวันนี้มาถึง iPhone 13 14 กันแล้วอะ จนวันนี้ Android มันมารุ่นที่เท่าไหร่แล้วอะโอ้โหมัน ไกลมากนะครับ เรากำลังจะไป Metaverse กัน เรากำลังเจอกับการเปลี่ยนแปลง ไปสู่สิ่งที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้น หรือสมัยก่อนเราชอบพูดว่ามันเพ้อเจ้อ มันเป็นเรื่องที่ไกลตัว มันเป็นเรื่องในหนัง แต่วันนี้มันกำลังกลายเป็นความจริงทุกอย่างเลย แล้ววันนี้คุณยังจะต้องมาพูดกับตัวเองไหมครับว่าอันนี้เป็นไปไม่ได้ อันนั้นไม่น่าเป็นไปได้ อันนั้นมันดูเกินจริง ไม่ต้องพูดแล้วฮะ เพราะอะไร เพราะทุกอย่างที่มันเคยเกินจริง เคยเป็นไปไม่ได้ มันเกิดขึ้นมาแทบจะหมดอยู่แล้วเนี่ย นะครับ ดังนั้นเราจึงอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจมันจะดีสักกว่า แล้วอย่าให้อารมณ์มาครอบงำ อย่าให้ความโลภมาครอบงำนะครับ เทรดระยะยาว ซื้อขายระยะยาว ถือเก็งกำไรระยะยาวก็ต้องถือครองอย่างมีสติ แล้วใจเย็นจริงๆ คนที่จะทำ day trade คุณก็ต้องใช้ความเสี่ยงที่ต่ำที่สุด เพื่ออะไร เพื่อให้คุณเนี่ยไม่ร้อนรุ่ม ไม่เครียดไปกับการทำ day trade นะครับ จริงๆนะ แล้วชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้นอีกเยอะ ผมเห็นหลายคนฮะ ติดกราฟ หลายคนติดดอยแล้วเครียด หลายคน หมกมุ่นน่ะอยู่กับมันจนคุณลืมไปว่าคุณต้องใช้ชีวิตอย่างอื่นด้วยคุณต้องมีชีวิตในแต่ละวันกับคนที่คุณรักกับกิจกรรมที่คุณอยากทำกับสิ่งที่คุณยังไม่ได้ทำนะครับอย่ามัวไปติดอยู่กับสิ่งที่มันแบบเฮ้ยทำให้คุณแม่งทุกข์มากๆอ่ะ ทุกข์ตั้งแต่ระหว่างทางแล้วยังไม่ถึงปลายทางเลยนะครับ ผมว่าการใช้ชีวิตนะคุณควรจะสุขตั้งแต่ระหว่างทางทุกๆวินาที แล้วเดี๋ยวตลอดระยะทางถ้ามันมีความสุขเดี๋ยวปลายทางมันก็สุขอ่ะ นะอย่ามัวแต่ไปหวังความสุขในภายภาคหน้าฮะเอาความสุขตอนนี้ด้วย นะครับ แบ่งแยกให้ดีนะอย่าให้อารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผลอย่าให้อารมณ์มาอยู่เหนือทุกอย่างในชีวิตคุณอย่าให้ความโลภความอยากได้อยากมีมันอยู่เหนือตัวเรานะฮะไม่งั้นเราอาจจะพังได้ซึ่งผมเคยมีประสบการณ์แบบนั้นมาก่อนผมว่าหลายๆคนที่อยู่ในวงการการลงทุนมานานเนี่ยเจอมาก่อนทั้งนั้นแหละ นะครับเจ็บมาเยอะแล้วนะฮะถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวแล้วเพราะว่ามันผ่านมาแล้ว อยากเตือนทุกคนอยากเตือนหลายๆคนแต่อย่างที่เราก็รู้กันดีฮะเราเตือนทุกคนไม่ได้หรอกเตือนไปเขาก็ไม่เชื่อเพราะอะไร ทุกคนต้องเจอกับตัวเองครับจริงๆนะ บางคนบอกว่าเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยที่เจ็บตัวกันเนี่ยมันเจ็บซ้ำๆมาหลายรุ่นแล้ว เขาก็เตือนกันมาแต่ไม่มีใครฟังครับมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะเป็นวัฏจักรจริง มันจะมีคนที่เจ็บและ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 เจ็บแม้ว่าจะมีตัวอย่างให้เห็นก็จะมีคนที่ไม่เชื่ออยู่ดีฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่อง ส่วนบุคคลจริงๆครับถ้าคุณ ไหวตัวทันคุณเชื่อในมุมหนึ่งของประสบการณ์ที่มีคนมาบอกเล่าบอกต่อเอาไปเป็น เหตุผลในการตัดสินใจของคุณด้วยเนี่ยมันอาจจะช่วยคุณได้แต่คุณไม่ต้องเอาไปทั้งหมดเพราะอะไรเพราะประสบการณ์แต่ละคนมันไม่สามารถ เหมือนกันได้หมด 100% นึกออกไหมฮะสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับคนคนนั้นอาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้แต่ก็ เอามันมาเป็นหนึ่งเหตุผลหนึ่งปัจจัยในการช่วยตัดสินใจช่วยวิเคราะห์สถิติก็แล้วกันนะจะดีกว่านะฮะดีกว่าไม่สนใจอะไรเลยแล้วก็ ดื้อแพ่งไปเรื่อยๆนะครับเปรียบเทียบง่ายๆฮะถ้าเรารู้ว่าถนนเส้นนี้ พื้นมันเป็นใบมีดอ่ะเดินไปเหยียบไปยังไงมันก็เลือดอ่ะ คุณก็แค่ฟังรุ่นพี่ว่าอ๋อมึงใส่รองเท้าหนาๆสิก็เดินได้แล้วนะก็แค่นั้นเองครับไม่ใช่ว่าคุณยังเห็นว่าเป็นใบมีดแล้วยืดด้านเดินตีนเปล่าไปเรื่อยอย่างนี้ก็ตีนพังอะครับ เข้าใจใช่ไหมครับบางอย่างมันต้องฟังบ้างแค่นั้นเองนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าต้องฟังทั้งหมดคุณก็มองว่าอะไรมันเหมาะสมคุณอาจจะไม่เอาลองใส่รองเท้าเดินก็ได้คุณอาจจะอ๋อเห็นใบมีดใช่ไหมงั้นฉันบินไปแล้วกันข้ามไปก็ได้เห็นไหมครับ มันสามารถ ปรับเปลี่ยนได้หมดอะนะครับนะยังไงก็ฝากไว้กันแล้วกันนะหวังว่าสมาชิกในกลุ่ม About นะฮะจะศึกษาหาข้อมูลกันมากพอนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็อย่างที่ ผมจำได้ว่า ลุงโฉลกนะ เคยพูดเอาไว้ก็คือว่าพยายามอย่าตายก่อน อยู่ให้ได้นานที่สุดอึดไม่ใช่คำว่าตายคือตายจริงๆไม่ใช่นะไอ้ตายจริงนั่นเรื่องหนึ่งรักษาชีวิตเอาไว้ด้วยแต่คำว่าตายจากตลาดทุนนะก็คืออะไร เจ๊งก่อนแล้วก็ถอดใจออกไปซะก่อนอย่าเป็นแบบนั้นฮะถ้าคุณอยู่ยิ่งนานเท่าไหร่โอกาสชนะยิ่งสูงนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็สามารถจะช่วยเติมค่าชนมให้ผมได้เติมพลังให้กับผมได้ผ่านช่องทางเหล่านี้ฮะทั้ง True Money Wallet นะครับทั้ง KBank หรือ USDT BUSD ได้นะ address อยู่ใต้คลิปนี้ไปกดดูได้ใน description นะครับนะสามารถกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ได้เลยนะครับเจอกันใหม่ได้จันทร์ถึงศุกร์จันทร์และศุกร์เวลาหัวค่ำแบบนี้นะครับ สัปดาห์ละ2วันนะกับ About Tech Learning Center ครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ